สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่ใน map Fish กันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอันนี้เป็นคอมพี่ผมนะครับ พี่ผมก็ พี่ผมไปเรียนพิเศษ ผมก็เลยใช้เอ้ยต้องขอโทษนะครับพอดีผมใช้โทรศัพท์ในการอัด ผมก็เลยมันก็เลยจะตกแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอโทษ แต่ถ้าใครเห็นการวิดีโอแบบนี้ผมก็ต้องขอโทษเป็นอย่างสูงเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งมาไม่ทำได้ไม่กี่เดือนเองนะครับ ก็แล้วก็จะเข้าไปในแมปกันเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวรอก่อนนะครับแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับทุกคน โอเค พอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำอันนี้ก่อน โอเคมา ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมป Fish กันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะมาตกปลากันเลยนะครับ ก็ผมก็เข้ามาเล่นหลาย อันนี้พี่ผมฟาร์มไว้ มันก็เลยจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะมาเวียนเบรกกันเลยนะครับ ไปแล้วครับ โอเคมา เริ่ม การตกปลา เลยนะครับ เอาละมา เดี๋ยวเราก็จะทำการตกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวปิดกันนี้ก่อนนะครับปิดตอนนี้ก่อน คือถ้าใครเห็นด้านบนคอมผมอะผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทำการกดไปแบบนี้นะครับ กดไปเลย นี่ทุกคน เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบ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 โอ้โหปะทะทุมัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภาษากับพี่น้อง มาแล้วโอ้โหดีโม มาแล้วก็จะมาอีกตัวหนึ่งกันนะคะทุกคน เฮ้ย ปาฐานโทษ โอ้ โอ้ขอโทษด้วย นะครับทุกคนโอเค อยู่ดีๆมันก็เด้งออกไปเลย นะครับทุกคนคือมันอาจจะมีเหตุการณ์เด้งออกอยู่นะครับผมก็ต้องขอโทษนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ เราก็จะทำการคือเราก็จะตกปลายาวๆไปเลยนะครับ โอเคมาแล้ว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  เดี๋ยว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 โอเค โอเครอไปรอรอไปเลยเลยนะครับผมถ้าปลาตัวนี้มันเป็นแบบนี้ก็ต้องรอ รอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้อีกแล้วโอ้โห โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ได้อยู่ โอเค แล้วก็เราก็จะมาเอากันต่อเลยนะครับ อืม เอาล่ะมา ก็จะไปกันเลยนะครับทุกคน ตกปลาไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอุ๊ยกดผิดนะครับ เอาล่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะไปเรื่อยๆทุกคนจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่บ้านกับพ่อแม่ผมก็เลยจะเป็นแบบนี้ เลยนะครับผม ก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะครับผมไปเรื่อยๆอืมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เราก็จะทำการอัดไปเรื่อยๆนะครับ คลิปวันนี้ก็น่าจะไม่นานมากหรอกครับ ก็จะอัดไปนะครับทุกคน เห็นมาแล้วมาแล้วโอเคทุกคนครับเตรียมตัวพบกับ การตกปลาแบบ เอ้ยเหรอเด้งออกอีกแล้วนะครับ มันคือจริงแล้วผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้ก็จะเด้งออกไปเรื่อยๆนะครับผม ทุกๆสองนาทีหรือเปล่านะครับน่าจะทุกๆสองนาทีนี่แหละ เดี๋ยวจะอัดกัน อัดมาฟิชกันนะครับ แบบนี้ก็แมปตกปลานะครับเล่นแรกๆก็จะยากหน่อยนะครับทุกคน แมปฟิชแมป แมปอันนี้แล้วแมปนี้ก็สนุกหรอก แมปนี้ก็สนุกนะครับก็สนุกก็จริงแต่ว่ามันจะ ปวดนิ้วหน่อยนะครับทุกคน แมปฟิชโอเคมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย แตก โอ้ยไป ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมขอดูเหยื่อก่อนว่าตอนนี้เราใช้เหยื่ออะไร จะกดผิดเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคดูสิ เรายังไม่ได้ใช้เหยื่ออะไร ตอนนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวออกกัน เดี๋ยวมันออกไงวะ เดี๋ยวโอเคจำได้ละ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่ โอเค เราก็เข้ามาต่อนะครับทุกคนน่าจะได้ยินเสียงอยู่นะครับเพราะว่าเสียงตอนนี้ผมก็อยู่นะครับ อยู่กับพ่อแม่ ไม่พ่อผมไปรับพี่โยม เลยนะครับเราตอนนี้ก็จะทำอันนี้ทำการดู ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่มีอะไรยากเย็นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเด้งออกแบบนี้แหละครับทุกคนอันนี้แล้วผมขอโทษนะครับอุ้ยเดี๋ยวมาละ ไม่ทันได้พูดเลย ปลาก็มาแล้วละ เดี๋ยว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 ก็ แล้วก็หรอแล้วก็ได้ ได้ยังไงก็ไม่รู้ เวลสิบเก้าเลยนะครับทุกคน ดีใจกับผมหน่อย <laughs> เดี๋ยวผมอัดประมาณสิบสองนาทีแล้วกันนะครับทุกคน อัดสิบสองนาที อัดสิบสองนาทีไม่ก็สิบสาม นะครับหรือว่าอาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับผม จะอัดไปเรื่อยๆอันนี้ผมใช้โทรศัพท์ในการอัดนะครับมันก็จะเลยแบบภาพเป็นแบบนี้ ผมไม่ได้ใช้คอมอัดนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้วิธีการอัดในคอมนะครับ ผมก็เลยต้องทำแบบนี้ไปก่อน มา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  โอเค ไป เรื่อยเรื่อย กันนะครับทุกคน คือถ้าคุณได้ยินเสียงก็มันก็เป็นเสียงจากการทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมอัดอยู่ที่โต๊ะพี่มันก็เลยจะหน้าตาแบบนี้ นะครับทุกคน อันนี้คอม หลายปีแล้วแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ จริงๆแล้วผมก็มีคอมอยู่คอมหนึ่งนะแต่ว่าผมยังไม่ดูไปดูนะครับเพราะตอนนี้ผมกำลัง อัดอยู่ นะครับผมโอเคมา มันก็จะมาเด้งออกแบบนี้นะครับ วุ้นหมา อ่าฮ่า อีกแล้วได้อีกแล้ว โอ้แล้วก็เอาล่ะมา ตกพอแล้วเดี๋ยวผม จะไปนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการไปดูการ นี้เดี๋ยวผมจะไปตกกลางทะเลกันเดี๋ยวขอเอาเรือก่อน ไอชิปอืม อันนี้ตัวละครพี่ผมนะครับ คือถ้าเป็นในเครื่องแม่เนี่ย ทุกคนน่าจะเห็นตัวละครผมแล้วแหละว่าตัวละครผมหน้าตาเป็นไง แต่นี่มันตัวละครพี่นะครับ ผมใช้คอมพี่ในการนะอัดมันก็ไม่ใช่คอมผมหรอกครับ แต่ว่าเป็นคอมพี่ พี่ก็ช่วงนี้ก็พี่ก็ใช้เล่นอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยว โอเคมาขึ้นมา เดี๋ยวเราไป เราจะไปซิ่งกันเลยนะครับ ไปกันเลย ไปไป ทุกคนน่าจะเห็นมือผมอยู่นะครับผม ทุกคนน่าจะเห็นมือผมนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไปตกแถวแถวทางนี้นะครับ ทุกคนเห็นธงตรงนั้นไหม ตรงนั้นนั่นน่ะเป็นธงที่คนอื่นเขาไปตกนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าแมปนี้ดีไหมก็ดีนะครับดีอยู่ เฮ้ย จอดแล้วกระโดดออกมา เอาละมาต่อไปเราจะมาตกปลากันต่อ เก็บตรงนี้แล้วกันเอาละมาเริ่มการตกปลาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับเข้าไปไกลอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อยประมาณนี้ เอาละมาอุ๊ยเด้งออกอีกแล้วนะครับขอโทษนะครับขอโทษขอโทษ ขอโทษนะครับ แต่ว่าผมน่าจะอัดยาวกว่านี้อีก เพราะว่าผมจัดประมาณยี่สิบนาที ผมบอกไปแล้วว่าเป็นสิบสองนะครับแต่ว่าคลิปนี้น่าจะยาวไปอยู่นะครับ น่าจะไม่เหมือนคลิปเด็กเหลืองที่ผมอัดสามสิบกว่านาที นะครับ คลิปนั้นมียอดดูประมาณสองร้อยสี่สิบสองคนครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผม ไปไปกันต่อ นะครับทุกคน เออไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆชิด ชิดชิดชิด อืมแล้วก็รอไปเลยนะครับทุกคนก็ต้องรอไปรอไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ชึบอือหือโอ้โหทุกคนทุกคนมาได้สิวะ เออตบให้ผมหน่อย โอ้ยเก่งจริงๆเราเนี่ย ตกไปกันต่อนะครับทุกคน เฮ้ย โอเคมา เอาแล้วนะ ไปเรื่อยเรื่อย นะครับทุกคน ทุกคนน่าจะเห็นภาพไม่เยอะนะครับเพราะว่า อันนี้เนี่ยเป็นการอัดแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะปรับปรุงช่อง นะครับ ใครอยากมาติดต่อก็จะมาติดต่อผมเลยครับช่อง Team play Game นะครับ เฮ้ยจริงละมามามา มาแล้วครับทุกคน มาลงมาแล้วหมา หมา รอนะครับรอ มันจะเด้งออกไหมไม่เด้งเฮ้ยหนึ่งจุดเจ็ด โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็จะมี อันนี้เป็นความสูงไม่มากนะครับไม่เท่าคอมเดี๋ยว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ขออนุญาตปรับหน้าจอ ประมาณนี้ อ่าทุกคนน่าจะเห็นชัดขึ้นหรือว่ามันไกลเกินไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็จะปรับอีกรอบหนึ่ง มานี่โอเค เสียงอะไรไม่รู้โอเคมาแล้วก็จะมาคุยกัน ต่อนะครับอันนี้นี่ผมใช้เครื่องแม่อ่ะนะ ผมทำช่องนี้เครื่องแม่ เดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว ตัวรับมาแล้วไอ้ชิดชิดชิด รอรอรอ มาไหมไม่มา อ่าฮ่า ตึงตึง โอ้ยเดี๋ยว ไปกันไปลุยกันต่อ กับอันนี้ ไอ้เชี่ย เพราะว่าผมอัดยี่สิบสองแล้วกัน อัดยี่สิบสองนาทีนะคะทุกคน ระหว่างนี้ก็ตกยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวออก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชึบ โอ้ย ตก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 โอ้ยกลับมานี่ ใช้มุมมุมมองบุคคลที่หนึ่ง เฮ้ย ต่อไปเลยกันต่อ นะครับผม ตกไปเรื่อยเรื่อยนะครับก็จะมีเพื่อนมาแจม ก็ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มามาแล้วมาแล้ว โอ้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อืมเราเนี่ยมันสตาร์โอ้ได้เองนะ จิ๊บ นานี่นานี่นานี่นาโนนี่โน โอ้ยลุยกันต่อลุยกันต่อ ตกตกไปเรื่อยเรื่อยตกไปตกไป ตกไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ตกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมามาละ มาแล้วมาแล้วไปไปไป เด้งออกเด้งเด้งออกเด้งออก เดี๋ยวก่อน โอ้ยทำไมตัวนี้มันมันมันตึงจัง มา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  เรียบร้อย ว่าไงเพื่อน ตกต่อกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยว ก็จะสูงไป สาม โอเคไป ก็จะไปลุยกันต่อนะครับทุกคนเดี๋ยวตกไปเรื่อยๆนะครับผม จริงแล้วผมก็พี่ผมก็ตกได้หลายตัวอยู่นะครับแต่ว่าผมก็มา stream ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เรียกว่า stream หรอกมาเพิ่งมาอัดนะครับคลิปนี้ ยี่สิบสองนาทีนะครับทุกคน ก็จะไปเรื่อยๆเลยนะครับไปเรื่อยๆเลย ก็ ถ้าไม่สิบสองสิบสองนาทีก็สิบเก้านาทีนี่แหละครับ ถ้าไม่ยี่สิบสองนาทีก็สิบเก้านาทีนะครับขอไปนะครับ ชึบ ตู่ โอ้ อ่ะจะสิบเก้านาทีแล้วนะครับผม เอาล่ะมาก็จะ ยาวๆเลยนะครับผม ยาวๆเลยยาวๆเลยนะครับ ทุกคนก็จะอัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้อุ๊ยกดผิดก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 ดพี่ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วรู้สึกว่าพี่ผมน่าจะ มาแล้วนะครับนี่พี่ผมมาแล้ว เดี๋ยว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  ไม่ได้แผ่นรองมาไม่มีแผ่นรองเมาส์ก็จะลำบากแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าสิบเก้านาทีผมก็จะปิดไปเลยนะครับผมอุ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะครับ ขออภัยนะครับขออภัย แล้วก็จะตก แล้วก็จะตกไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าแต่ถ้าแต่ว่าถ้ายังตกปลาไม่เสร็จแล้วถึงสิบเก้านาทีแล้วเนี่ยผมก็จะต้องอันนี้ ชุบ บางทีมันก็ตกไม่ได้หรอกครับ บางทีนะ ไม่ใช่ทุกตัว บางตัวก็ตกได้บางตัวก็ตกไม่ได้ โอเคมาครับโอ้โหตบมือทุกคนตบมือ ตบมือทุกคนตบมือตบตบมือนะครับตบมือตบมือนะครับตบมือให้ความเก่งของผมนะครับตบมือนะครับ โอเคบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูจนถึงตอนนี้นะครับผมก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ